สวัสดีครับ
大家好，
ผมชื่อหลิวจินหยวน
我是刘金元，
ปีนี้อายุ
今年五十五岁。
ห้าสิบห้าปี
我在二十二岁时候，在一间印刷厂当切纸机操作员。
ตอนผมอายุยี่สิบสอง ผมทำงานเป็นพนักงานประจำเครื่องตัดกระดาษที่โรงพิมพ์ เนื่องจากต้องเคลื่อนย้ายกระดาษที่หนักเป็นเวลานาน
由于长期需要搬运很重的纸张，
ทำให้ปวดส่วนคอ
我的颈部、
ไหล่เอว
肩部、腰部、
และเข่า
膝盖疼痛，连我的手指都变成僵硬了。
แม้แต่นิ้วมือของผมก็แข็งทื่อ จากนั้น
后来我就当一名制造车司机，
ผมก็มาเป็นคนขับรถแท็กซี่ ในหนึ่งวันต้องขับรถ
一天需要十六到十七个小时驾驶，
สิบหกถึงสิบเจ็ดชั่วโมง ส่งผลให้อาการเจ็บปวดทวีคูณขึ้น
导致这些部位的疼痛加剧。当我的手握住方向盘的时候，
เมื่อมือของผมจับพวงมาลัย นิ้วมือจะแข็งทื่อเลยครับ
手指会僵硬。
ตอนลงจากรถ
驾车的时候，我需要用我的手将我的双脚扶出车外，
ผมต้องใช้มือประคองขาออกนอกตัวรถ ใช้เวลา
等五到十分钟
ห้าถึงสิบนาที ถึงจะค่อยๆลุกขึ้นยืนได้
才可以慢慢的站起来。这些疼痛
ความเจ็บปวดเหล่านี้ทำให้ผมนอนไม่หลับ
导致我无法入眠，困扰了我十多年。
ทรมานผมมาสิบกว่าปีแล้ว ทุกวันผมต้องนอนพลิกตัวไปมาบนเตียง
每天在床上翻来覆去，
เวลานอนหลับโดยเฉลี่ยแค่สี่ถึงห้าชั่วโมงครับ
平均的睡眠只是四到五个小时。由于长时间的操作晒板机，
เนื่องจากการควบคุมเครื่องอบแห้งกระดาษเป็นเวลานาน
我的眼睛好像有一层雾笼罩着，
ทำให้ตาของผมเหมือนมีควันมาคลุมอยู่
眼前也有小小的东西
ข้างหน้าก็เหมือนมีตัวอะไรเล็กๆบินไปบินมา
飞来飞去。有一天，
มีอยู่วันหนึ่งตอนผมเดินเข้าบ้าน
当我走进房间的时候，
รู้สึกเหมือนบ้านหมุนครับ
感觉到天旋地转，
เกิดอาการแบบนี้
一个礼拜
สองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์
发生了两三次，让我感到很害
ทำให้ผมรู้สึกกลัวมาก ภรรยาของผมก็แนะนำว่าให้ผมเข้าร่วมคลาสกำลังภายในปากว่าพื้นฐาน
通过太太的介绍，我参加了八卦内功基础班。走八卦内功的第三天，
พอคลาสเรียนวันที่สาม ผมนอนหลับได้ง่ายมากนอนอยู่บนเตียงห้านาทีก็หลับแล้วครับ
我就很容易入眠，在床上躺五分钟就睡着了，
สามารถนอนได้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงเลย
睡到七到八个小时。早上起来精神饱满。
ตื่นมาตอนเช้ากระปรี้กระเปร่ามากเลยครับ
课程的第五天，
วันที่ห้าของคลาสเรียน
当我从车内
ขณะที่ผมมองออกไปข้างนอกจากในรถ
望住车外，
สิ่งที่อยู่ข้างนอกกลายเป็นชัดเจนขึ้น
外面的一切变得非常清晰。
ควันที่เคยปกคลุมตาผมเมื่อก่อนก็หายไปแล้ว
以前笼罩在我眼前的一层雾也不见了。基础班的那七天，我的晕眩问题全程都没有发生。
วันที่เจ็ดของคลาสเรียน ปัญหาการเวียนศีรษะไม่กำเริบอีกเลยครับ
我走完八卦五个月以后，我的颈部、
หลังจากที่ผมเดินปากว่าได้ห้าเดือน ทั้งคอไหล่เอว
肩部、
และเข่าที่เคยปวด
腰部、膝盖的疼痛
ก็ปวดน้อยลง
减轻了五十八仙。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
我继续
พอผมเดินปากว่าครบหนึ่งปี
走八卦走了一年，这些疼痛都消失了。
ความเจ็บปวดเหล่านี้หายไปโดยสิ้นเชิง
我现在只能转头看望后镜。
ตอนนี้ผมสามารถหันศีรษะและมองกระจกหลังได้แล้ว
当我下车的时候，
ตอนผมลงรถ ก็สามารถเดินลงได้เลย
直接就可以走，
นิ้วมือก็ไม่แข็งทื่ออีกต่อไปครับ
我的手指也不再僵硬了，我的心情变得开朗、
อารมณ์ผมก็ดีขึ้นมีความสุขขึ้นมากครับ
愉悦，也主动的跟乘客讲话。
กล้าที่จะพูดคุยกับผู้โดยสารก่อน ตอนนี้ผมใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
我现在过着非常充实的生活，
รู้จักรักและเห็นคุณค่าทุกอย่างในชีวิต
学会了爱惜生命的一切。
ขอบพระคุณท่านปรมาจารย์จินโพธิครับ
感恩金菩提宗师。